เจ้ากรรมคนที่7ไม่อโหสิ พี่เมฆต้องทำอย่างไร หมดกันถึงทางตันแล้ว ฟังชัดๆเหตุผลที่เจ้ากรรมนายเวรคนที่7ของเมฆวินัยไกรบุตรไม่ยอมอโหสิกรรมให้ เพราะอะไรเขาถึงไม่ยอมอโหสิกรรมให้แก่เมฆวินัย ทั้งๆที่6คนที่ผ่านมาตามที่อาจารย์ไพศาลได้บอก เขาก็ยอมยกโทษ ยอมอโหสิกรรมให้จนหมดแล้ว เมื่อเขาไม่ยอมให้อโหสิกรรมให้แล้ว จะทำอย่างไร ถึงจะหมดเวรหมดกรรมต่อกัน อาจารย์ไพศาลแนะนำให้ทำตามนี้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เมฆวินัยไกรบุตร ดาราคนดังจากภาพยนตร์เรื่องแม่นาค ได้ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง รักษามาแล้วกว่า 5 ปีก็ยังไม่หาย จนหนุ่มคงกระพันเพื่อนร่วมอาชีพได้พาไปพบอาจารย์แสนชัย ผู้อย่างรู้บุพกรรม เกิดนิมิตเห็นเจ้ากรรมนายเวรทั้ง7ที่เมฆวินัยได้กระทำกรรมไม่ดีต่อเขาไว้ จนนำมาซึ่งการที่ต้องขออโหสิกรรมทั้ง7คน โรคร้ายถึงจะหายได้ เพราะเชื่อว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม จึงเป็นเหตุให้ต้องกระทำดังนี้ และได้ไปขออโหสิกรรมทั้ง6คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่แล้วทำไมเจ้ากรรมนายเวรคนสุดท้ายคนที่7ถึงไม่ยอมอโหสิกรรมให้ เมฆวินัยร่ำไห้ทรมานมามาก เมฆวินัยไกรบุตรเจอเจ้ากรรมนายเวรคนทั้ง7แล้วน้ำตาคลอ เสียงสั่นอยากหายป่วย เผยเหตุจะมาขอขมาทีไร ลุกขึ้นยืนเลือดไหลออก อาจจะยังไม่ปลดปล่อยยังไม่ถึงเวลา พูดไปก็ร้องไห้ไปอีกครั้ง เหตุการณ์หลังเจอเจ้ากรรมนายเวรคนที่6ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น และได้ทำพิธีขออโหสิกรรมกันไปก่อนหน้านั้น ยอมรับได้เลยว่าขนลุกพูดไม่ออก กับเรื่องราวที่ตนเองได้เจอ เมียเขาก็ร้องไห้ เมียเราก็ร้องไห้ อดีตชาติของคนสมัยก่อน น้ำตาไหล น้ำตาคลอเสียงสั่น หลายอย่างในโลกนี้ที่เรายังไม่รู้เป็นเรื่องที่ลี้ลับ และเราไม่รู้จริงๆ ผมก็อยากจะรู้สิ่งที่ผมทำหลังจากนี้ต่อไป ของจริงหรือของปลอม แต่ก็มีคนพูดเลยของจริง เดินไปให้สุด ส่วนเจ้ากรรมนายเวรคนที่7นั้นเป็นคนสุดท้าย เมฆวินัยบอกว่าเจอแล้ว เป็นคนอิสลาม ทำพิธีกรรมไม่ได้ เพราะว่าคนละศาสนากัน เขาเป็นคนศาสนาอิสลามเขาเคร่งมากสำหรับอาการตอนนี้ก็ดี แต่มันยังไม่จบตอนนี้หน้าตาจะสดใสกว่าเดือนก่อนก่อนที่จะไปพบอาจารย์ไพศาลหน้าตาจะออกเขียวๆนะ สาธุทั้ง7คนเราไม่มีอะไรติดค้างต่อกันผมเจ็บผมทรมานมามากผมอดทนมามากจากนี้ต่อไปขอให้เราอโหสิกรรมให้แก่กันและกันไม่ติดค้างกัน ขอให้ผมหายป่วยโดยเร็วภายในสิ้นปีนี้ขออย่าให้มีตุ่มโผล่ขึ้นมาเลยก็ยิ่งดีหลังปีใหม่คงหายไม่ทันหรอกเพราะว่าแผลใหญ่ต้องใช้เวลาถึงเดือน2เดือนวันไหนที่จะขออโหสิกรรม ยืนขึ้นเลือดก็ไหลจนผมงงจะบอกว่าหนักมากขึ้นก็ไม่ใช่จะบอกว่ากินอะไร แปลกๆก็ไม่ใช่วันนี้ไม่มีเลยเดินไปอาบน้ำด้วยวันนั้นดีจังไม่รู้ว่ามีมาหรือยังไม่ปลดปล่อยหรืออะไรยังไม่ใช่เวลาของมัน และอาจารย์ไพศาลแสนชัยยังบอกวิธีขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ขอขมาไม่ได้เจ้ากรรมนายเวรไม่เชื่อในเรื่องของบุพกรรมในเรื่องของบาปบุญอาจารย์ไพศาลก็ได้บอกวิธีแก้ให้ทำตามนี้ให้ไปขออโหสิกรรมเขาให้พูดว่าตามแบบฟอร์มที่ให้มาที่ว่าชาติก่อนชาตินั้นได้กระทำชื่อว่าอะไรได้กระทำอะไรกันไว้เป็นกายกรรมมณีกรรมยังไงก็ต้องขออโหสิกรรมเขาหากคนคนนั้นเขาเป็นคนเข้าวัดเข้าวาเขาก็จะเชื่อจะฟังเรา ถ้าเขาเข้าผับเข้าบาร์เขาก็จะไม่เชื่อในเรื่องของบุญของเรื่องของกรรมเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหลเลอะเทอะไม่ต้องมาถ้าคนนั้นยังไม่ออกไปจะแจ้งตำรวจจับมีอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าเขาเป็นคนเขาไม่ยอมอโหสิกรรมให้เรา สมมุติว่าเราไปทำร้ายเขาเอาไว้3คนเขาให้อโหสิกรรมให้เราแล้ว2คนแต่อีกคนหนึ่งไม่ยอมอโหสิกรรม ให้ไปทำตามนั้นและในกรณีที่3คนนี้ไม่อโหสิกรรมให้เลยก็ให้กลับไปบอกว่าเลอะเทอะเราก็ต้องกลับไปถวายสังฆทานไปทำบุญ กับพระดีๆสักหน่อยรับพรพระแล้วก็อุทิศสวดมนต์ให้กับเขาและกล่าวคำอโหสิกรรมไปในตัวด้วย ก็จะช่วยได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อโหสิกรรมให้กับเราก็ตามเราก็ไปทำบุญให้กับเขาแล้วกล่าวคำอโหสิกรรมให้กับตัวเองแล้วก็กรวดน้ำลงดินไปด้วยทำได้เท่านี้ที่จะทำได้ และ มีแบบนี้ห้ามเลยก็มี ตายไปก็มี อโหสิกรรมเสร็จแล้วหมดกรรมหมดเวรไปเลยก็มี แล้วบางคนเป็นโรคทับเส้น แผลกดทับนอนติดเตียงไม่รู้จะหาย พออโหสิกรรมเสร็จในวันนั้นก็ตายวันนั้นเลยก็มี ถือว่าหมดเวรหมดกรรมไปไม่ทรมานอีกแล้ว แผลกดทับพอหมดกรรมปุ๊บก็คือหายไปเลยก็มี หายก็มี ส่วนคนที่เป็นมะเร็งพอได้อโหสิกรรมไปหายก็มี อยู่ได้ก็มี หมอได้บอกว่าอยู่ได้ไม่ถึงเดือน แต่ก็อยู่มาหลายปี พอไปตรวจหมอก็งงว่ามะเร็งนั้นหายไปไหน พออโหสิกรรมเสร็จมะเร็งนั้นหายไปไหน พอไปตรวจหมอประชุมกัน ทำไมดำหมดเลย แล้วมะเร็งหาย นี่ก็มีส่วน ถ้าบอกเจอกันแล้วบอกว่าท่านมีกรรมให้รีบไปแก้ท่านก็หาย นั่นก็เลยสร้างออฟฟิศให้ช่วยทำบุญให้กับอาจารย์ไพศาล ส่วนคำกล่าวที่อาจารย์ไพศาลแนะนำนั้น คำกล่าวขออโหสิกรรมแล้วก็กรวดน้ำลงดิน โดยคำกล่าวขออโหสิกรรมให้กล่าวว่า ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่ข้าพเจ้า แล้วก็ให้เอ่ยชื่อตนเองในอดีตชาติ ซึ่งในชาตินี้มีชื่อว่าให้เอ่ยชื่อตนเองอีกครั้ง โดยให้ใช้คำนำหน้าว่านาย นาง นางสาว เอ่ยชื่อและก็นามสกุล แล้วก็บอกว่าที่ได้ล่วงล้ำกรรมเกินต่อท่าน และเอ่ยชื่อเจ้ากรรมนายเวรของเราในอดีตชาติ ซึ่งได้มาเกิดในชาตินี้ มีชื่อว่านาย นาง หรือนางสาว แล้วก็เอ่ยชื่อกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่านไป ไม่ว่าจะด้วยวาจา ด้วยใจต่อหน้าหรือว่าลับหลัง ด้วยเจตนาหรือว่าไม่เจตนา บัดนี้ข้าพเจ้าได้เกิดการสำนึกละอายต่อกรรมและบาปกรรมที่ได้ทำเอาไว้กับท่าน ในวันนี้ข้าพเจ้าจึงได้ตั้งใจน้อมนำมาซึ่งดอกไม้ธูปเทียน และน้ำขมิ้นส้มปล่อย หรือน้ำอบน้ำหอมเพื่อมาขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมต่อท่าน ขอท่านได้โปรดยกโทษ ได้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย เมื่อท่านได้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าแล้ว ก็ขอให้ท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่งต่างๆ ที่ได้สาปแช่งข้าพเจ้าเอาไว้ในอดีตชาติ เมื่อท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่งแล้ว ขอจงอำนวยพรให้แก่ชีวิตข้าพเจ้า ผ่านพ้นวิบากกรรมต่างๆโดยเร็ว ให้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมโดยเร็วด้วยเทอญ ส่วนคำอธิษฐานกรวดน้ำลงดิน เมื่อเริ่มกรวดน้ำลงดินตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้าย ต้องตั้งมั่นด้วยจิตมีสมาธิ แล้วกล่าวว่า ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้านายนางสาว แล้วก็เอ่ยชื่อของตนเอง ได้กระทำโดยความสะอาดทั้งกายวาจาใจ สิ่งของในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลาย ไปยังพ่อแม่ผู้มีบุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว และมเหสีขาเทวบุตรเทวดา รักษาบ้านเมือง เหมืองฝายทุกแห่งทุกที่ อันรักษาสถานที่นี้เป็นประธาน และรักษายังภาย มโนอากาศ อันหมายมีอากาศเทวดา พระยาอินทร์ พระยาพรหม พระยาพรหมราชทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ที่มีมาในอดีตชาติ ซึ่งเกิดมาในชาตินี้เป็นคนก็ดี ให้ระบุชื่อนามสกุลมา เป็นสัตว์ก็ดี เป็นเปรตก็ดี เป็นสัมภเวสี หรือโลคาพยาธิระบุได้เป็นที่เกิดกับข้าพเจ้า นายนางสาวเอ่ยชื่อมาก็ดี ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย เมื่อมารับเอาแล้วขอให้อนุโมทนาร่วมกัน และขอให้มีความสุขความสบายร่วมกันทุกฝ่าย กรรมใดล่วงเกินกันไว้ในอดีตชาติ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ขอให้กรรมเหล่านั้นจงยุติกันในชาตินี้ และด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า นายนางนางสาวได้กระทำในครั้งนี้ ขอให้นายหนังสือทั้ง 32 องค์ จงจดเอาหมายเอารายชื่อของข้าพเจ้าไปไว้ในสุวรรณบัตรเงิน สุวรรณบัตรทองคำ อย่าให้ได้ผิดพลาดหรือสูญหาย ฉายะอีวะ ขอให้บุญกุศลของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในครั้งนี้ เป็นดังร่มและเงาติดตามตัวของข้าพเจ้าไปทุกภพทุกชาติไป นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป คำว่าจน คำว่าไม่มี คำว่าไม่สำเร็จ จงอย่าได้เกิดกับข้าพเจ้า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้บุญนี้จงเป็นเหตุปัจจัยช่วยให้คุณไสย คุณไพศาลแสนชัย จงนิมิตดึงบุพกรรมของข้าพเจ้า นายนางนางสาว แล้วก็เอ่ยชื่อโดยเร็ว และเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานเป็นที่สุดด้วยเทอญ ด้วยคำอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้า นายนางนางสาว แล้วก็เอ่ยชื่อ ขอให้พระแม่ธรณี และโลกทั้งสามได้รับรู้รับทราบไว้ด้วยเทอญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ